อะไรคือแรงบันดาลใจของรัฐบาลในการส่งเสริมพัฒนาการพนันด้วยการมีบ่อนกาสิโนและการพนันออนไลน์ในประเทศไทย จริงหรือไม่ที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของทุนใหญ่ต่างชาติและในชาติ
พระราชบัญญัติที่เขาร่างกันขึ้นมาแล้วส่งให้กฤษฎีกาเนี่ยมันสะท้อนชัดเจนมาก ก็คือสะท้อนว่าให้รัฐสภาออกกฎหมายเหมือนเช็คเปล่า ให้กับ
อืม
คณะกรรมการนโยบาย ของสถานบันเทิงครบวงจร ก็คือคาสิโนนั่นแหละ ถ้าไม่มีคาสิโนเขาก็เลิกไอ้กฎหมายเนี่ยอย่าไปดัดจริตบอกมันเหมือนให้เช็คเปล่า เช็ค
อืม
อะไร ให้ขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการนโยบายประเทศไทย สุดยอดไหมเอานายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีคลังมีรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกเป็นคณะกรรมการนโยบายบ่อนคาสิโน และถามว่าคณะกรรมการนโยบายกำหนดอะไร กำหนดว่าจะให้ผูกขาดสัมปทาน กับเจ้าไหน และ สามารถจะกำหนดค่าตอบแทน สามารถกำหนดว่าจะมีกี่แห่ง สามารถ
อืม
กำหนดว่าอยู่ที่ไหน